รีแอครำออนทัวร์วันนี้ Krujeep ตั้งใจจะไปพักตากอากาศที่อัมพวาครับ แต่ระหว่างทางเนี่ยได้ข่าวว่าที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรจังหวัดสมุทรสงคราม มีการจัดพิธีคำนับครูของนักเรียนชมรมนาฏศิลป์ไทยครับ Krujeep ก็จะขอแวะสังเกตการสักเล็กน้อยครับ แล้วก็โชคดีมากๆเลยครับ ในงานนี้มีคุณครูไพฑูรย์เข้มแข็งนะครับ บรมครูผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลปะการแสดงโขนละครไทยเนี่ยมาเป็นผู้ประกอบพิธีด้วย เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศด้านในโรงเรียนกันเลยดีกว่าครับ
จุดประสงค์ในการทำพิธีคำนับครูในวันนี้นะครับ ก็คือว่าเราต้องการให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับนักเรียนนะครับ แล้วก็ผู้ฝึกสอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยากให้เด็กๆมีขวัญกำลังใจนะครับ ในการที่จะฝึกซ้อม แล้วก็ในการที่จะไปประกวดแข่งขันในรายการต่างๆครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเด็กที่เขามีความสนใจเองนะครับ ด้วยอาจจะเป็นที่พื้นถิ่นแถวแถวย่านนี้ครับสมุทรสงครามเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นศิลปินกันซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีเด็กๆที่มีความสนใจทางด้านนาฏศิลป์เป็นส่วนมากเลย ก็ล่าสุดนะครับก็จะเป็นรางวัลชนะเลิศระดับชาตินะครับ ทั้งม.ต้นและม.ปลายนะครับในปีเดียวกันครับ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งก็จะเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับในการประกวดนาฏยวาทิตนะครับ ที่จัดโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ครับเมื่อปีที่แล้วครับ
ก็สำหรับโรงเรียนศรัทธาสมุทรนะคะ ต้องบอกว่าเป็นโรงเรียนที่เน้นในเรื่องของการเรียนเป็นหลักนะคะ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเด็กเข้ามาทำกิจกรรมแล้วเนี่ยเราก็จะต้องบอกเด็กว่าเด็กจะต้องสามารถแบ่งเวลาได้ในเรื่องของการเรียนนะคะ แล้วก็การทำกิจกรรมควบคู่กันค่ะ อย่างเช่นตอนเช้าเนี่ยก็คือจะมีการซ้อมรำนะคะ เราจะแบ่งเวลากันอย่างชัดเจนนะคะ จะไม่ให้กระทบกับเวลาเรียนที่เด็กจะต้องเรียนหนังสือค่ะสำหรับแนวทางในการฝึกเด็กนะคะ เราก็จะเน้นในเรื่องของเอ่อการแสดงที่เป็นมาตรฐานนะคะ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ เด็กๆในชมรมของเราเนี่ยค่ะ ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยเด็กก็คือจะเข้าร่วมโครงการของมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยอยู่แล้วด้วยค่ะ
ทางโรงเรียนก็จะมี การสนับสนุนทางด้านงบประมาณนะครับต่างๆในการที่จะจัดการเรียนการสอนอีกทั้งส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกทักษะได้แข่งขันในระดับจังหวัดในระดับเขตพื้นที่หรือถึงระดับประเทศซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าผลงานของคุณครูสอนนาฏศิลป์ในโรงเรียนศรัทธาสมุทรสามารถที่จะผลิต นักเรียน สู่การแข่งขันและเป็นการฝึกทักษะให้กับนักเรียนได้อย่างเป็นที่ประจักษ์
คือเริ่มต้นมาจากที่ว่าหนูได้เริ่มเรียนที่อุทยานรสองค่ะแล้วก็สนใจตั้งแต่ตอนนั้นเลยค่ะแล้วก็ได้มาเรียนที่นี่ค่ะแล้วก็ศึกษาแล้วก็เรียนรู้มาเรื่อยๆค่ะหนึ่งเลยนะคะก็คือความอดทนค่ะแล้วก็มีต้องมีความรับผิดชอบค่ะนอกจากนี้นะคะก็ยังได้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยแล้วก็มรดกของไทยด้วยค่ะ
เอ่อตอนแรกก็มาตอนช่วงมสองครับเออมีตอนแรกเรียนเรียนเป็นของนาฏศิลป์ครับมสองเขาจะมีเรียนแล้วทีนี้อาจารย์เขาก็เห็นว่ามี มีมีว่าเออมีความสามารถครับก็ก็เลยชวนชวนให้ผมเข้ามาอยู่ครับ
มีความสามารถ มันก็แบบมีความทรมานนิดนึงครับ เพราะว่าเคยเป็นนักกีฬามาก่อนเล่นบาสครับ แล้วก็ต้องมาเล่นนาฏศิลป์ต่อมือไม้มันก็จะแข็งไปมากครับ
ก็เคยมีไปแข่งนาฏรำวงมาตรฐานครับแล้วก็ ช่วงตอนมสองก็มีไป
เล่นโขน
ไปเล่นโขนที่อุทยานรสองครับแล้วก็งานประทูด้วยครับ
โหเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์เหมือนกันครับ ก็คือเหมือนเราต้องรักในการรำจริง ๆ ครับ ก็คือเหมือนมันต้องใช้จิตวิญญาณในการเรียนรำนี้ด้วยครับ ต้องใช้ความอดทนในการฝึกซ้อมฝึกซ้อมแล้วก็เรียนครับ ก็คือจะมีตอนเช้าครับก่อนเข้าแถวแล้วก็คาบโฮมรูมจะมีตอนตอนเย็นนะครับ จะมีคาบเก้าหลังเลิกเรียนก็จะซ้อม บางทีถ้ามีการแข่งขันก็จะเป็นวันเสาร์อาทิตย์ครับ ถ้าสมมุติเราเรียนเสร็จเราก็อาจจะมาเป็นเวลามาซ้อมรำครับ สมมุติในเวลาที่เราซ้อมรำอย่างเงี้ยครับ ก็เราจะซ้อมรำให้เต็มที่ด้วยครับ ถ้าเรียนก็คือเรียนเต็มที่เลย
ค่ะในในส่วนของตรงนี้เป็นความสามารถพิเศษของของลูกๆนักเรียนนะคะเราจะรับทั้งดนตรีนะคะนาฏศิลป์แล้วก็กีฬาเพื่อให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้แสดงออกถึงศักยภาพของตนที่ที่เขามีอยู่ โดยมีคุณครูเนี่ยเป็นผู้ช่วยผลักดันทางโรงเรียนทางฝ่ายบริหารก็จะสนับสนุนส่งเสริมเพื่อให้ลูกๆได้แสดงความสามารถในความสามารถพิเศษของเขาได้ออกมาเพื่อที่ในระดับสูงๆเขาจะได้ไปในขั้นต่อไปที่เขาเขาพ้นพบตัวเขาเขาก็จะไปในเฉพาะทางของเขาค่ะภูมิปัญญาท้องถิ่นในนาฏศิลป์เนี่ย มันเป็นอะไรที่คู่กับคนไทยมานะคะโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยในสมัยรัชกาลที่สองนะคะอย่างที่อุทยานรสองนะคะเราก็จะมีในการแสดงประจำอยู่แล้วในเรื่องของโขนเพราะฉะนั้นลูกๆเนี่ย ถือว่าเราได้สืบทอดบรรพบุรุษของเราในเรื่องของนาฏศิลป์ดนตรีนะคะจะมีอยู่ตลอดแล้วก็ทางโรงเรียนก็จะส่งเสริมอยู่แล้วนะคะเป็นเป็นจะส่งเสริมไป ตลอดค่ะ
ดนตรีนาฏศิลป์กีฬาหรือกิจกรรมพิเศษอื่นๆในรั้วสถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับประถมมัธยมหรือระดับมหาวิทยาลัยไม่สามารถดำเนินไปได้หากขาดแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับและถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับที่โรงเรียนศรัทธาสมุทรแห่งนี้มีทั้งนักเรียนคุณครูและคณะผู้บริหารที่เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์และสืบสานศิลปะการแสดงของไทยครับวันนี้ Krujeep และรีแอครำออนทัวร์ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ